ขยะมูลฝอยในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ขยะมูลฝอยคือของเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิตและการอุปโภคในชีวิตประจำวันทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรม ซึ่งถูกกำจัดไม่ถูกวิธีส่งผลเสียต่อสุขภาพและก่อให้เกิดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมทุกภาคส่วนจึงพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่านการริเริ่มต่างๆ จากเวทีประชาคมหมู่บ้านหลายตำบลการจัดตั้งขยะรีไซเคิลณเวลานี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะมีรายได้ส่วนหนึ่งจากการนำขยะมาขายและก็สามารถตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจขยะด้วยเช่นกัน มีเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตหรือแม้บางแห่งการเจ็บป่วยก็ช่วยเหลือได้อำเภอกู่แก้วมีกองทุนขยะหลายแห่งมีบางแห่งที่สามารถเป็นต้นแบบได้และพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปพี่น้องประชาชนชาวอำเภอกู่แก้วช่วยกันจัดการขยะให้เป็นระบบ ขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะทั่วไปเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีของอำเภอเทศบาลจึงเล็งเห็นว่าปัญหาขยะมูลฝอยที่เพิ่มขึ้นแต่ละปีจะสามารถนำขยะมาเปลี่ยนเป็นเงินกับชาวบ้านในเขตพื้นที่ได้และสร้างรายได้สร้างแรงจูงใจที่สำคัญจึงจัดตั้งโครงการขยะรีไซเคิลขึ้นในปีพุทธศักราช 2561 โดยโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลมีการเอาฌาปนกิจสงเคราะห์มาเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลกู่แก้วเข้ามามีส่วนร่วมการจัดการขยะที่ต้นทางเพื่อให้ความเติบโตของโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลจึงประกาศการรับสมัครสมาชิก ทั้งแบบออฟไลน์และจุดรับซื้อขยะและออนไลน์ทาง Facebook โดยการสมัครใจไม่จำกัดเพศและอายุจึงทำให้ในปี 2566 มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนมีความสนใจที่จะเข้าโครงการขยะที่ต้นทางและนโยบายโครงการแรงจูงใจที่สำคัญของการเพิ่มสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ไม่ได้จำกัดจำนวนสมาชิกในบ้านสมัครเพียงหนึ่งคนสามารถคุ้มครองให้กับทุกคนในบ้านและต้องการขายขยะติดต่อกันเป็นเวลา 6 เดือนจึงจะมีสิทธิ์รับเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ซึ่งเทศบาลจะออกรับซื้อขยะในทุกวันพุธของทุกเดือนเทศบาลออกรับซื้อขยะในพื้นที่หมู่บ้านในปัจจุบันได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านช่วยในการประชาสัมพันธ์ในทุกๆเดือนเทศบาลตำบลกู้ได้ประชุมประชาคมในพื้นที่แล้วมีมติร่วมกันในการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลกู่แก้วขึ้นเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ประชาชนมีรายได้จากการขายขยะและได้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ กรณีเสียชีวิตตามสมควรเทศบาลได้ประโยชน์จากการจัดการขยะรีไซเคิลตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลกู้สามารถเป็นต้นแบบธนาคารขยะรีไซเคิลในอำเภอกู่แก้วได้จะมนีการพัฒนายิ่ง หาขึ้นไปในระดับจังหวัดและระดับประเทศต่อไปขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันจัดการขยะในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะอันตรายและขยะทั่วไปเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีชุมชนของท่าน ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดให้มีธนาคารขยะรีไซเคิล คือ 1. ช่วยลดปริมาณขยะขยะจะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีขยะรีไซเคิลจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ขยะที่รีไซเคิลไม่ได้จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี 2. ประชาชนในพื้นที่มีรายได้จากการขายขยะ 3. ประชาชนในพื้นที่ที่เป็นสมาชิกได้รับความคุ้มครองฌาปนกิจสงเคราะห์ทั้งครัวเรือนที่เป็นสมาชิก 4. การแยกขยะทำให้กำจัดขยะได้ถูกวิธีช่วยลดการปนเปื้อนกับดินที่ส่งผลต่อระบบสิ่งแวดล้อม